สวัสดีนะครับพี่น้องอ่ากับพบพ้อกับสวนเกษตรบ่าวนนท์นี่คือเก่านะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ สิมาอัปเดตอ่าเรื่องของ ไก่นะครับที่เลี้ยง ที่บ่าวนนท์เลี้ยงไก่พันธุ์ไว้นะครับผม โอ้ยขออนุญาตนั่งดีๆกันครับ ที่อ่าบ่าวนนท์เลี้ยงไก่พันธุ์ไว้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ เลี้ยงมาได้ประมาณ สองเดือนกว่าๆแล้วนะครับจะเข้าสามเดือนแล้วล่ะตีละสามเดือนสำหรับพี่น้องก็ อ่า ได้ไข่ดอกครับมื้อละ เก้าหน่วยนะครับเก้าหน่วยสิบหน่วยเนี่ยก็คือคือได้อยู่นะครับแต่ มาตรฐานก็อยู่ประมาณเก้าหน่วยนะครับ เก้าฟองต่อมื้อนะครับพี่น้องส่วน หัวอาหารที่เลี้ยงมาก็หมดไป ถุงที่สามยังบ่ทันได้หมดครับพี่น้องอืมก็บ่บ่ถือว่าเปลืองปานใดเนาะครับ ก็เลยสิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะครับพี่น้อง เพราะว่า ตอนนี้ อ่าเท่าที่บ่าวนนท์เลี้ยงมาเนาะครับก็ น้ำหนักเขาก็ยังโอเคอยู่ครับนี่ ครับสิบโตก็ ก็ตอนแรกอ่าว่าสิไปซื้อเพิ่มเนาะพี่น้องอืมตอนแรกว่าสิไปซื้อเพิ่มบัดนี้ คิดไปคิดมาก็เลยบ่บ่ไปซื้อเพิ่มนะครับแต่ว่า แต่ว่าก็ คือผสมผสมพันธุ์เขาเอาเนาะครับก็คือลองลองผสมพันธุ์เขาเบิ่งก็ ก็คือไปซื้อไปหาไก่ผู้มาเนาะครับไก่ผู้ เออไปหาไก่ผู้ไก่ผู้บ้านเฮานี่แหละครับ คือไปหาพ่อพันธุ์มาเนาะครับแล้วก็ เอามาผสมนะครับบัดนี้ การผสมอ่ะ ช่วงหนึ่งที่ ที่บ่าวนนท์ปล่อยให้มันอยู่นำกันเนาะครับคือมันไล่ ไล่จิก ตีตัวแม่หมดนะครับพี่น้องมันไล่จิกตัวแม่แต่ตัวใดมันบ่มักมันก็ไล่จิกเอาจิกเอาเตะเอาจั่งสิตายคาตีนนะครับพี่น้องก็เลย บัดนี้ บ่าวนนท์ก็ได้หาวิธีก็คือแยก ก็คือสมมุติว่าเขาไข่เสร็จแล้วเนี่ยครับเนี่ยประมาณเนี่ยประมาณช่วงบ่ายๆเนี่ย ประมาณเขาไข่ทุกโตเขาสิไข่ ประมาณสิบโมงถึงบ่ายสามโมงเนี่ยเขาสิไข่นะครับเขาสิเริ่มทยอยไข่กัน ก็หลังจากที่ตัวใดเขาไข่แล้วสักพักบ่าวนนท์ก็สิค่อยจับเขาออกเนาะครับค่อยจับเขาออกไปให้ตัวผู้ผสมนะครับ หลังจากที่เขาผสมแล้วก็ เอาเขามาคืนนะครับก็คือบ่ให้ บ่ให้ตัวผู้นี่เขามาหาตัวแม่เนาะครับเพราะว่า รอบแรกอาทิตย์แรกที่ปล่อยไว้นำกันนี่คือไล่ตีกันหมดครับพี่น้อง หัวตัวแม่นี่หัวโปกหมดมันจิก จิกเตะจิกเตะคนกระจุยกระจายหมดเลยครับบัดนี้ก็เลย นั่นล่ะก็เลยหาวิธีกันหลังจากที่เขาไข่เสร็จแล้วก็ จับทีละตัวแต่ว่าไก่พันธุ์มันก็จับบ่ยากเนาะพี่น้องมันก็เชื่องมันคุ้นคน จับออกไปให้เขาผสมนะครับตอนนี้ก็ อ่าบ่าวนนท์กกไข่เขาอยู่ตั้งแต่ สิบห้ามีนานะครับก็คือเอาเอาไข่เขาเข้าเข้าตู้ฟักนะครับสิบห้ามีนาก็ประมาณ เจ็ดมื้อบ่าวนนท์ก็ไปคัดไข่ออกไข่ใดมีเชื้อไข่ใดบ่มีเชื้อบ่าวนนท์ก็คัดออกคัดออกนะครับพี่น้องตอนนี้ก็ ลูกเขากำลังออกพี่น้องก็เลยสิต่อยอดจาก จากตอนแรกว่าสิไปซื้อเพิ่มมาอีกเนาะครับก็เลยบ่ซื้อล่ะก็เลยสิลองต่อยอดเบิ่งก็คือ ลูกลูกที่เขาออกมาก็เป็นลูกพันธุ์ผสมเด้พี่น้องก็คือสิเป็นไก่พันธุ์บวกกับไก่บ้านนะครับก็ ถ้าคอยเบิ่งว่าโตเขาใหญ่มานี่สิเป็นจั่งใดเขาสิให้ผลผลิตดีบ่เนาะครับพี่น้อง ก็คือตอนนี้ บ่าวนนท์คัดบ่าวนนท์เอาเข้าเอาเข้าไปคัดนี่ประมาณ แปดสิบนะครับแปดสิบ แปดสิบฟองนะครับตู้หนึ่งมันสิได้อยู่ประมาณ แปดสิบฟองสั้นละสี่สิบนะครับก็ ก็คัดแล้วเหลืออยู่ประมาณจัก อ่าตอนนี้อยู่ในตู้นี่ประมาณจักสี่สิบกว่านี่แหละครับตีตีซะห้าสิบนี่แหละพี่น้องตีซะห้าสิบ สิบ สิบโตที่มันที่เป็นไข่เชื้อเนาะครับแล้วก็ไข่บ่เชื้ออีกก็ เอามาต้มกินเนาะครับแต่เป็นไข่ดีๆอยู่บัดนี้ตอนนี้มันกำลังทยอยออกครับพี่น้องลูกไก่นี่กำลังทยอยออก ก็เลย อ่า หลังจากที่มันออกแล้วนี่ก็เลยสิ สิลองเลี้ยงลองเบิ่งเนาะครับว่าว่า ว่าเขาสิเป็นจั่งใดแต่ว่าลูกลูกมันแต่ละโตนี่มีแต่โตแบบใหญ่ๆครับพี่น้องเพราะไข่ไข่ไก่พันธุ์เขาใหญ่อยู่แล้วเนาะครับมีแต่ไข่ใหญ่ๆอืมไข่ใบใหญ่ๆแล้ว ลูกเขาออกมามันสมบูรณ์นะพี่น้องเพราะว่าพ่อพันธุ์เป็นพ่อพันธุ์ไก่บ้านเนาะครับเป็นเป็นเชื้อไก่ตีนะครับพี่น้องก็คือ เป็นพันธุ์ไก่ตีนะครับโตใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิท้ายพ่อพันธุ์เนี่ยเขา ครับหลังจากที่ที่ได้ แม่พันธุ์เขาแล้วนะครับพี่น้อง ได้แม่พันธุ์เขาแล้วแล้วก็ได้ ผสมแล้วนะครับเห็นแม่พันธุ์เขาแล้วแต่ละโตนะครับก็คือ เป็นไก่พันธุ์ธรรมดานะครับแต่เขาเขาให้ไข่นี่ ดกครับ มือละสิบใบสิบใบก็ว่าได้นะครับบัดนี้ก็เดี๋ยวสิให้เบิ่ง โอ้ยุ่งกับหลายพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพ่อพันธุ์เขานะครับว่าพ่อพ่อพันธุ์เขานี่ก็ ก็เชื่องอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าค่ะ จับตัวแมวไปนี่คือจับเขาได้เลยแต่ว่าค่ะค่ะ ค่ะเขาอยู่จั่งซี้ก็ค่อนข้างสิจับเขายากนิดนึงเนาะพี่น้องก็เนี่ยเขาอยู่ข้างนอกนี่แหละครับพี่น้องก็คือปล่อยเขา ตัวผู้นี่คือคือปล่อยเขานะครับพี่น้องปล่อยเขาบ่ บ่ขังเขาเพราะว่า ถ้าขังมานี่มันก็ คือว่าล่ะจิกไก่แม่หมดครับพี่น้องก็เลยบ่ขังก็เลยปล่อยเขาเนาะครับก็ให้เขาหากินอิสระแต่ว่าเขาก็บ่ไปไสครับถึงเวลานั้นเขาก็นอนอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวเขาก็ปีนบินขึ้นบินลงนี่นี่แหละครับพี่น้อง อืม เดี๋ยว อ่าสิพาไปเบิ่งพ่อพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะว่าพ่อพันธุ์เขา พ่อพันธุ์เขาตัวใหญ่พี่น้องหุ่นหน่วยการดี ไปไปเบิ่งพ่อพันธุ์เนี่ยครับพี่น้องพ่อพันธุ์เขาที่ที่ อ่าสวนเกษตรบ้านโนนเอามาผสมกับไอ้ไก่พันธุ์ไข่นะครับนี่ก็ก็เป็นไก่รุ่นไก่หนุ่มอยู่นะครับผมก็ ตัวนี้ก็ ส่วนสิหามาได้เนาะพี่น้องเพราะว่าไปซื้อไซส์เขาเจ้าก็บ่ขายก็เลยไปซื้อ อ่า พ่อพันธุ์มาจากคลองเตยนี่ครับพี่น้องก็สิตื้นๆแหน่เขาเขา พอเขาโดนตีไปเพราะเขาอยู่กับคนแล้วก็สิมากินอยู่นำคนนะครับพี่น้อง เขาสิบ่ไปกินทางอื่นน่ะนะก็เลยไล่เขา พอไล่เขาก็เป็นสีย่านๆนะครับ โตเขาก็ใหญ่อยู่ครับพี่น้องอืมโตใหญ่พ่อพันธุ์ดีอยู่ครับ เนี่ยครับ ได้เบิ่งใกล้ๆเนี่ยครับ ก็เลยเอาเอาก็คือต่อยอดโดยการผสมเองนะครับก็คือไปหาซื้อพ่อพันธุ์ไก่มาผสมเองก็คิดว่า ตอนแรกว่าสิเอาไก่แจ้บ้านเฮาธรรมดาเนี่ยก็เลยไปได้ตัวนี้มาก็เลยอ่ะลองเบิ่งนะครับพี่น้องเพราะว่า เขาก็เป็นไก่รุ่นแน่นะครับ การน้ำหนักเขาก็ดีพร้อมตัวนี้ประมาณเกือบสี่โลนะครับพี่น้องอืม เพราะว่า ไปซื้อไปซื้อมาเลยเขาขายกิโลละร้อยนะพี่น้องอืมมันเกือบ สอง สามโลแปดบ่ครับพี่น้องก็ตีซะสี่โลเนาะมันขาดสองขีดนึงอืมตอนนี้น้ำหนักเขาก็ดีอยู่อุ้มเขาก็หนักอุ่นต้นอยู่ครับพี่น้อง นั่นแหละก็เลยเอามาต่อยอดต่อยอดอ่า เฮ็ดเป็นไก่พันธุ์ไข่ผสมนะเบิ่งถ้าเบิ่งลูกมันว่ามันสิ ลูกมันสิออกมามันสิให้ผลผลิตดีบ่เนาะครับเพราะว่าแม่เขาก็ไข่ทุกมื้อทุกมื้อนะครับพี่น้อง ก็ ลองเบิ่งต่อไปเนาะพี่น้องว่าว่ามันสิเป็นจั่งใดเดี๋ยว สิพาไปเบิ่งอ่าลูกไก่ที่อยู่ในตู้กกเนาะครับพี่น้องเพราะตอนนี้เข้าตู้ ซื้อตู้ฟักไข่มานะครับพี่น้อง เออซื้อตู้ฟักไข่มาก็เลยลองลอง คืออยากเฮ็ดอยากทดลองเบิ่งนะครับพี่น้องก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งซื่อดอกว่าว่ามันสิเป็นจั่งใดแต่ว่า เท่าที่ลองเลี้ยงเบิ่งสิบตัวมันก็ให้ผลผลิตก็โอเคอยู่นะครับแล้วก็ ก็เหลือกินเฮาก็จั่งก็พอได้ขายอยู่ครับพี่น้องก็ขายถาดละร้อยเนาะพอถาดหนึ่งก็มีประมาณสามสิบ สามสิบฟองสามสิบใบเนาะครับก็ได้ ก็ได้อยู่ เนี่ยจังตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณสี่ สี่ถาดเนาะครับที่ ที่ยังบ่ทันได้เอาไปจำหน่ายเนาะครับก็ สี่ถาดก็สี่ร้อยจังมื้อนี้ก็ ก็คือสามมื้อถาดนะครับตีตีสามมื้อถาดเนาะครับสามมื้อก็สิได้สามสิบฟองเพราะว่า เพราะว่ามื้อละสิบใบสิบใบเนาะครับพี่น้องก็ก็ถือว่าโอเคอยู่ในในระยะนี้นะครับพี่น้องแล้วก็ไข่ก็ถือว่าเป็นไข่เกรด เอ นะครับไข่ใหญ่แต่ว่าบ่าวนนท์ก็เวลาไปขายก็คือขายขะกันไปเลยนะครับบ่บ่ได้เลือก เนาะครับบ่ได้เลือกบ่ได้เลือกไซส์บ่ได้ บ่ได้ว่าเป็นเกรดนี้เกรดนี้ก็คือเอาค่าไปเลยก็ขายในราคานี้ไปเพราะว่าจังได๋ก็ถือเขาท้องตลาดอยู่แล้วเนาะครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลูกไก่ต่อครับพี่น้องหลังจากเบิ่งพ่อเขาแล้วเนาะครับนี่คือตู้ตู้ฟักไข่นะครับพี่น้องอันนี้บ่าวนนท์เปิดให้เบิ่งเนาะแสงบ่พอปานใดพี่น้องอืมเนี่ยก็คือต่อต่อยอดด้วยด้วยการกกไข่นะครับก็คือเอาไข่มันใส่นะครับเอาไข่มาใส่แล้วไข่ที่มีเชื้อแล้วก็มาคัดนี่ครับลูกเขากำลังออกครับพี่น้องเนี่ยเขากำลังได้ตอนนี้ออกมาแล้วสี่โตเนาะพี่น้องนี่บ่ชัดปานใดเนี่ยไข่เขากำลังสับอยู่กับมีครับพี่น้องเห็นบ่เนี่ยไข่กำลังสับนะครับกำลังสิออกนะครับนี่สั้นนี่ก็มีนี่ครับเนี่ยคาดว่าคืนนี้ก็สิออกเกือบหมดแล้วพี่น้องพอกกไว้ตั้งวันที่สิบห้ามื้อนี้ก็วันที่สามกับประมาณสิบแปดมื้อได้พี่น้องบ่ทันได้พอสิบห้ามื้อนะครับเขาก็ก็ออกลูกมาให้แล้วนะครับพี่น้องนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับนี่เนี่ยครับลูกเขาแข็งแรงครับพี่น้องมันโตงามเนี่ยครับนี่แหละก็เลยสิต่อยอดแบบนี้แหละพี่น้องก็สิสิลองเบิ่งนะครับอยากลองเบิ่งกันนะครับเพราะว่าว่ามันสิเป็นจังไดเนาะอืมเพราะว่าลูกเขาออกมากับมีแต่โตงามใหญ่ๆครับพี่น้องเด้อมีผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงนำบ่ครับอืมบ่าวนนท์ส่งตัวละสามสิบห้าบาทอืมถ้ามันดีก็สิเฮ็ดต่อไปนะครับพี่น้องค่ะแต่ว่าสุดแรกนี่ก็คืออยากทดลองเบิ่งก่อนอยากศึกษาด้วยตัวเจ้าของเองก่อนนะครับก็เลยได้ทดลองเบิ่งก่อนอันนี้ก็เป็นเป็นบางส่วนนะครับในตู้ก็บ่มีหยังครับอันนี้บ่าวนนท์เอามาใส่ใหม่เพื่อกันบ่ให้มันบ่ให้บ่ให้มันย่างไปทั่วนะครับพี่น้องแล้วก็อ่าข้างในถังเขียวๆนั่นก็เป็นน้ำนะครับอุณหภูมิของน้ำก็ใส่ไว้บ่บ่ให้มันแห้งจักหน่อยนี่บ่โดนนะครับก็ออกแล้วนี่พอก็ฉีกล้อมหมดแล้วครับอืมอีกบ่โดนพี่น้องก็สิออกหมดแล้วเนาะเอาสำหรับเรื่องไก่เนาะครับพี่น้องก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเดี๋ยวจังใดก็จังว่ากันต่อเดี๋ยวถ้าอัปเดตได้จังใดดึกคำมันใหญ่กว่านี้เดี๋ยวบ่าวนนท์สิสิอัปเดตให้เบิ่งเนาะครับพี่น้องว่าความคืบหน้าของไก่เป็นใดแต่ตอนนี้แต่มื้อเช้าออกมานี่ก็ได้สี่หน่วยละก็สิจะเอาออกมาเรื่อยๆล่ะครับสี่โตละมีแต่โตใหญ่อืมพุ่นแข้งขาเขาใหญ่ๆพี่น้องเพราะว่าพ่อพันธุ์เขาก็ดีแม่พันธุ์เขาก็ดีจังซี่นะครับอืมมันก็เลยลูกออกมาเลยค่อนข้างสมบูรณ์นิดนึงเพราะว่ามันผสมข้ามสายพันธุ์เนาะครับมันบ่แม่นสายพันธุ์เดียวกันก็คือเอาไก่บ้าน กับไก่พันธุ์มาผสมกันลองเบิ่งแต่ว่าสิสิรอเบิ่งว่ามันสิให้ผลผลิตแบบใดที่นะครับเพราะว่าปกติไก่บ้านเฮาก็ ปกติก็ให้บ่เกิน สิบสองหน่วยสิบห้าหน่วยจังซี่นะครับเวลามันกกไข่เนาะแต่ว่าอันนี้อันนี้บ่าวนนท์สิบ่ให้มันกกได้ครับก็คือ คือถ้าเลี้ยงไว้แล้วจั่งใดก็สิเอามากกเองอยู่คือเก่านี่สิลองเบิ่งนะครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้เรื่องไก่ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับสวนเกษตรบ่าวนนท์เด้อครับเดี๋ยวสิได้ เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้เบิ่งอีกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้อง เนี่ยไข่กำลังสับนะไข่กำลังจะออกนะครับ กำลังจะออกมาเป็นตัว นะครับ เจ็บเจ็บ ส่วนนี้ เนี่ยออกมาเป็นตัวแล้วลูกเจี๊ยบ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  นี่นะครับออกมาเป็นตัวแล้ว บุคลิกเขาก็เหมือนไก่พันธุ์ดีๆนี่แหละครับ